สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมนะคะ วันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ตลาดหุ้นทองคำน้ำมันลงอย่างกะ รู้ผลแล้วว่าใครได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแต่ว่าเหมือนก็จะเลือกข้างด้วยนะคะว่าใครจะได้เพราะว่าทุกสินทรัพย์ลงหมดเลยแต่นัยยะสำคัญของการลงทุนในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันทั้งในส่วนของหุ้นแล้วก็รวมไปถึงทองคำก่อนเมื่อวานนี้ทองคำตอนช่วงดึงหน่อย เรามีโอกาสได้เห็น 1,872 แนวรับที่คุณแชมป์ให้ไว้หลุดไปด้วยนิดนึงแล้วดึงกลับล่าสุดเนี่ยถามว่ามันดึงกลับได้ไหมแล้วมันทรงตัวได้ไหมต้องบอกว่าดึงกลับแล้วก็ทรงตัวได้แต่วันๆจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทำยังไงดีนะคะกับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำเราจะมาพูดคุยกันในช่วงเล่นกับทองกับคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG ค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
เมื่อวานนี้บทจะลงนี่แบบว่าเขาไม่เรียกว่าลงลิฟต์นะวันเรียกว่าสลิงขาดนะคะสำหรับทองคำ
<laughs> ใช่ครับก็เวลาราคาทองคำ หลุดในส่วนของกรอบหรือการไซด์เวย์ในระยะสั้นลงมานะครับก็จะมีแรงขายสลับกลับลงมาค่อนข้างชัดเจนครับแต่จริงๆเนี่ยเราเห็นความพยายามในการทดสอบในส่วนของแนวต้านในโซน 1,910 ถึง 1,914 มา 2-3 วันแล้วนะครับพอราคาผ่านขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นการพักฐานแล้วก็กดให้ราคาปรับฐานและอ่อนตัวลงครับประกอบกับมีปัจจัยลบเข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับเกี่ยวกับประเด็นสถานการณ์การล็อกดาวน์ในฝั่งยูโรโซนนะครับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เยอรมนีอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสต่างมีการประกาศในรูปแบบของการส่งสัญญาณของการปิดเมืองหรือว่าการล็อกดาวน์เมืองนะครับเพื่อควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมากดดันในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรให้มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็อ่อนค่าลงนะครับแล้วก็เป็นหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นพอดอลลาร์ถูกมองในฐานะสกุลเงินปลอดภัย หรือว่าเงินสดที่มีสภาพคล่องสูงนะครับก็ไปกดให้ราคาน้ำมันปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงตามด้วยนะครับพอน้ำมันลงหุ้นกลุ่มพลังงานก็เลยมีลักษณะของการทิ้งตัวแล้วก็ปรับฐานลงนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการแพนิคในหลายๆสินทรัพย์ที่มีการทิ้งตัวหรือมีการอ่อนตัวลงมานะครับก็เลยทำให้ทองคำถูกขายเพื่อนำเงินไปเติมมาจิ้นให้กับสินทรัพย์อื่นๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าในส่วนของตัวราคาทองคำพยายาม
อืม
rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่ายังคงถูกกดดันจาก ทิศทางของดอลลาร์สหรัฐที่ยังเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนจับตาการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ในช่วงหัวค่ำวันนี้ครับซึ่งยังมีการคาดการณ์ครับว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในกลุ่มประเทศของสหภาพยุโรปนะครับอาจจะทำให้ธนาคารกลางยุโรปจำเป็นที่จะต้องมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมนะครับรวมนอกจากนี้ครับในส่วนของรายงานการประชุมของคณะกรรมการยุโรปคณะกรรมการการเงินของธนาคารกลางยุโรปนะครับก็ยังคงบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของกลุ่มสหภาพยุโรปได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนจากการระบาดของโควิด -19 นะครับประเด็นดังกล่าวทำให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าธนาคาร กลางยุโรปอาจจะมีการส่งสัญญาณ อัดฉีดสภาพคล่องหรือว่าผ่อนคลายนโยบายการเงินในช่วงต้นปีหน้านะครับประเด็นดังกล่าวก็ถือว่ายังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กดดันให้สกุลเงินยูโรยังคงมีสัญญาณที่ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าหรือปรับฐานลงแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางที่ค่อนข้าง ทรงตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับจะมีการเปิดเผยในส่วนของตัว ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP นะครับ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าตัว GDP ของสหรัฐจากติดลบเนี่ยอาจจะมีการดีดตัวกลับหรือฟื้นตัวกลับมาอยู่ในระดับการขยายตัวนะครับ ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณค่อนข้างสดใสหรือว่าแข็งแกร่ง เหนือความคาดหมายนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับไปหนุนหรือส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการ แข็งค่าหรือว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การคาดการณ์ของตัว GDP ประจำไตรมาส 3 ที่จะมีการเปิดเผยในค่ำคืนนี้เนี่ยจาก ไตรมาส 2 ติดลบ 31.4% นะครับคาดการณ์ว่าไตรมาส 3 เนี่ยจะบวกที่ระดับ 32% ทีเดียวนะครับถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้หรือว่าไม่ได้มีสัญญาณที่ดีกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันดอลลาร์ได้เหมือนกันดังนั้นคืนนี้เวลาประมาณ 1:30 น.นะครับก็อาจจะจับตาดู การเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับเพื่อใช้เป็นปัจจัยขับเคลื่อนในส่วนของราคาทองคำแล้วก็ 1 ทุ่ม 45 นาทีธนาคารกลางยุโรปจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับแม้ว่าจะคาดการณ์เกี่ยวกับการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิมแต่คิดยังนักลงทุนยังคงจับตาช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับที่นางคริสตินลากาดผู้ เป็นประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับจะมีการออกมาแสดงมุมมองต่อการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปครับดังนั้นเนี่ยช่วงหัวค่ำในคืนนี้ก็อาจจะเป็นมีหลายปัจจัยที่จะต้องจับตาครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำในระยะนี้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นลงทุนยังไงดีคะคุณแชมป์เมื่อคืนนี้เราได้เห็นแล้ว 1,872 จริงหลุดรั่วๆลงมาด้วย แล้วดึงกลับขึ้นมาได้ แต่ดึงกลับขึ้นมาได้ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังดึงได้น้อยอยู่ดี กลยุทธ์วันนี้ทำไงดีคะ มีวาระสำคัญอยู่ในช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งเยอะด้วย
ครับในระยะสั้นเนี่ยถ้าเราดูเมื่อคืนนี้นะครับราคามีลักษณะของการพักฐานหรือปรับฐานลงมาทำโลบริเวณ 1,868 นะครับแล้วก็เด้งหรือ rebound ขึ้นไปชนบริเวณ 1,885 รอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับมาปิดตลาด แถวแถว 1,870 นะครับทางนี้เนี่ยในภาคบ่ายราคาพยายามทดสอบระดับบริเวณ 1,885 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าผ่านได้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเห็นใกล้ๆกับโซน 1,890 ถึง 1,911 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ว่าถ้ายังผ่านในส่วนของระดับ 1885 ไม่ได้ครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเห็นราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมานะครับทางนี้ถ้านักลงทุนยังไม่มีทองคำครับเราแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อโดยใช้แนวรับตั้งแต่โซน 1,872 เคยเป็นโลเดิมของทองคำในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็บริเวณ 1,868 เป็นโลเมื่อวาน 1,862 เป็นระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมนะครับในโซนดังกล่าวเนี่ยมีจุดที่เป็นแนวรับทางสถิติหลายจุดทีเดียวนะครับเราก็มองว่าอาจจะเป็นฐานของราคาที่น่าจะมีความมั่นคงหรือแข็งแรงพอนะครับก็อาจจะใช้เป็นจังหวะในส่วนของการเข้าซื้อเล่นสั้นแต่เนื่องจากณตอนนี้เนี่ยราคาเริ่ม rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยราคาเกิดขึ้นหรือว่าดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับเราแนะนำว่าใครที่ถือสถานะซื้อไว้อาจจะทยอยขายบางส่วนที่บริเวณ 1,890 นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปแรงๆจนถึง 1,911 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราก็แนะนำเป็นลักษณะของการเสี่ยงเปิดสถานะขายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในระยะสั้นยังประเมินครับว่าราคาน่าจะมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในรูปแบบของ sideway ในกรอบกว้างนะครับก่อนที่จะทราบผลการเลือกตั้งตัวประธานาธิบดีสหรัฐในช่วง กลางสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของทองคำนะคะคุณผู้ชม มาดูกันที่ Set 50 Future บ้าง ก่อนตลาดเปิดเชื่อเลยค่ะ ว่าทุกคนต้องคิดว่า โอ้โห วันนี้จะต้องถล่มทลายแน่เลย แต่เอาจริงๆนะ คือลงมาลบก็จริงแต่ไม่ได้ลบเยอะ แล้วก็มีแรงซื้อกลับด้วยนะคะ
ต้องบอกว่า Set 50 Index Future นะครับจริงๆเนี่ยข่าวเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ในฝรั่งเศสแล้วก็ในเยอรมนีเมื่อวานตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยลบไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับจริงๆข่าวออกตั้งแต่ช่วงบ่ายก่อนตลาดปิดแล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยเห็นลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่พอข่าวมีการประกาศออกมาจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาครวมถึงทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังคงได้รับปัจจัยลบอยู่นะครับช่วงเช้าดัชนีเปิดตลาดมีการทำนิวโรหรือทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้านะครับแต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงไม่มากครับส่วนหนึ่งเนี่ยในโซนระดับ746ถึง742จะเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาลงในระยะสั้นนะครับซึ่ง กรอบด้านล่างเนี่ยมีรูปแบบของการเฉียงลงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดัชนีมีลักษณะของการทรงตัวหรือแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับจะทำให้แนวรับด้านล่างเนี่ยลึกลงไปหรือต่ำลงไปได้กว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าการที่ดัชนีดาวโจนส์ Futures ณปัจจุบันเนี่ยบวกได้ประมาณ 1% หรือ 260 จุดนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามาพยุงแล้วก็หนุนในส่วนของตัวดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราให้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงได้ไม่เยอะนะครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเหมือนจะได้รับแรงหนุนอีกครั้งหนึ่งจากความหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากคุณแนนซี่โพลิซี่นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรมีการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวในสหรัฐนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเดโมแครตกับริพับลิกันก็ยังมีการคุยกันอยู่นะแล้วก็ยังมีความหวังว่าตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะหันหน้า กลับเข้ามาเจรจาอีกครั้งซึ่ง ทำเห็นคุณทรัมป์เห็นแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยการไม่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยส่งผลกระทบเชิงลบแล้วก็การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยกดดันตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับการออกมาแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าวแม้ว่านักลงทุนจะตีความนะครับว่าเป็นการเล่นการเมืองแต่ก็ยังคงทำให้มีความหวังเล็กๆครับว่าการเจรจาเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจระหว่างเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกัน ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาหันหน้าคุยกันเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ4วันนะครับก่อนที่จะถึง deadline ที่คุณแนนซี่โพลิซี่ประกาศเอาไว้ว่าการเจรจาระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยจะต้องแล้วเสร็จก่อนการเลือกตั้งตัวประธานาธิบดีนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหรือเป็นข่าวที่กลับเข้ามาพยุงและก็หนุนในส่วนของดัชนีเอาไว้ นอกจากนี้ครับการ คาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนมองว่าหากมีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจริงก็อาจจะส่งผลต่อทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งยูโรโซนให้คลายความวิตกกังวลต่อผลกระทบของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนนะครับก็เลยมองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะส่งผลเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปก็เลยยังคงเป็นปัจจัยที่ตลาดยังคงจับตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากทิศทางหรือโมเมนตัมในตัว Set 50 Index Future ยังคงมีแนวโน้มหรือมุมมองเชิงลบนะครับเรายังแนะนำว่าการถือสถานะขายยังคงได้เปรียบครับก็ให้แนวต้านไว้โซน 756 ถึง 760 นะครับเป็นต้านแรกแล้วก็จุด stop loss หรือตัดขาดทุนของฝั่งขายจะอยู่ที่ระดับ 771 นะครับถ้าดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาก็ให้จับตาดูโซน 746 ถึง 742 เป็นจุดเข้าซื้อคืนเพื่อทำกำไรนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่จริงๆหรือว่ามีลักษณะของการปรับตัวลงต่อก็สามารถชะลอการเข้าซื้อคืนไปที่โซนแนวรับถัดไปครับ
ค่ะได้ค่ะคุณชาววันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโมเมนตัมระยะสั้นยัง